เด็กน้อยทำอะไรคะ ทำอะไรอยู่
ยังลบไปอันเก่า แป้งใหม่เรื่อยมันก็ไม่หมดสักที แกะใหม่เรื่อย อันเก่าก็ไม่หมด
แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
แกะตรงไหนคะ
แล้วมันก็เอาออกหมดเดี๋ยวก็ใส่เอาไว้อย่างนี้แหละ ขยะฉัน
การเล่นแบบนี้
เด็กน้อยคะ
หรือไม่ทั้งยังไม่เป็นไปตามระเบียบเลือกตั้งด้วยประชาชนเขาไปเจอกระดาษนับคะแนนอยู่ในขยะกระดาษเหล่านั้นต้องเก็บไว้ที่กกตไม่ใช่หรอเพราะว่าทิ้งกระดาษกันไปแบบนี้หรือเปล่าที่ตัดสินใจนับใหม่ไม่ได้สักที
ด้า
ใหม่จะรู้
ด้าเอ้ย
แล้วก็โพสต์ต่อด้วยนะคะบอกว่าแต่เป็นชาติเนี่ย
ด้าเอ้ย
นี่ค่ะหาความโปร่งใสในคะแนนที่
คืออะไรอ่ะ
ไหน อะไรอ่ะ
<laughs> พัสดุยังไป
พ่อแกะ ได้ไหม
ฮะพัสดุยังไปไม่ถึงเหรอลูก ของยังไปไม่ถึงเหรอ
นั่นอะไรคะ
ฮะ ก็เหมือนของวีด้าไง
หนูอยากแกะดู
เดี๋ยวเขาก็ไปส่งให้วีด้าไงเหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลย ดูไหม ดูไหมดูไหม
เอา
ลามไปเป็น10แล้วที่
พ่อ
จังหวัดที่ผมกำลังเพิ่มเข้ามาอีก
ขา
พ่อยังบอกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกกตเนี่ย
ไม่ต้องซื้อของ
ผมไม่ทราบว่าท่านเป็นธุระ
ไม่ต้องซื้อพัดลมเลยนะ
แต่
หรอกที่บ้านยายก็มีอยู่แล้ว
ว่า
<laughs> พ่อสั่งไปแล้วเอาไว้รอบหน้าก่อน <laughs> นี่ไงนี่ไงด้า
ท่านจะได้รวบรวมมาประชุมแทนที่จะได้ ยิ่งเวลาไปมากเท่าไหร่ ยิ่งจะเกิดความเสียหายกันมากเท่านั้น
มันมีกี่อันนะคะ
สถานการณ์ภาคกลาง ที่อยู่ขึ้นมา
อ้าว
จะกลายเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งผมเตือนเอาไว้
หนึ่งอัน
เอาไว้แขวนคอแบบนี้ไง
การไฟลามทุ่งเลย
แล้วก็เปิดข้างหลัง
ทีนี้มันลุกลามแต่ที่ว่า
แล้วก็ลมเย็นออกมาเลย
เดี๋ยวถ้ามันขยายตามไปทางประเทศ
ตรงไหนอะคะ
นี่ไงคะนี่ ตรงข้างหลัง
เขตที่
นี่ไง
ก็อย่าง พูดง่ายๆว่า พอถ้าไปยุติเขตที่มัน เขตที่ไม่มีปัญหามันก็นิ่ง แต่ถ้า
แต่มันต้องชาร์จแบตก่อนลูก
มีปัญหามันลุกลาม มันก็จะลุกลามไปทั้งประเทศโดยที่จำเป็นเลยนะครับผมไม่รู้ว่ากกตชุดนี้เนี่ยซึ่งเป็นชุดที่
เป็นแบบนี้เลย
ไทย เลย เรานั่งตรงนี้เข้ากันยังไม่ครบเลย ผมในเด็กอย่างว่าแต่กกต7คนคณะรัฐมนตรีบอกเขาเข้าได้หมด แต่กกตชุดนี้7คนเนี่ยนะครับจะมานั่งห้อง
เอาดูอะไรอยู่
ชื่อไม่ถูกต้อง ตัว
ฮะ
นะครับ
ไปไปไปดูไป
รวมไว้เกินแต่ว่า
ไปลูกไปนั่ง
จะดูหนังไหมคะ
เอาไปนู่นไปไปทำการบ้านไป
ไปทำการบ้านต่อไป
คุณเนี่ยนะครับเป็นด่านที่สำคัญแต่นี่ด่านที่มันอยู่ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็ที่จะ ครับ โดยในกกตจะตั้งเป็นใครไม่รู้รู้จัก มันไม่ได้ดูไว้ เดี๋ยวมัน เพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าท่านควรจะส่งนะครับในกรรมการลงไปคุยไม่ใช่มารับรายงานนี่รายงานเนี่ยเราเลยครับพูด
ว่ามันลามของทำไม่อยู่เนี่ยมันจะไปคาดว่านักใหม่ทั้งประเทศนะหรือว่าต้องเลือก
โอ้ยใครก็จะไปรับต่างประเทศ
ประเทศแล้วคนเขา เริ่มมีข้อเสนอมาแล้ว คือถ้ามองจากรูปการที่
ด้ามาตั้งใจทำการบ้านหน่อยลูก
ถ้าไม่ดีของที่เรา ก็คือเราว่าถ้าเกิดที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
โอ้ยเล่นอะไรนั่นน่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ด้ามาตั้งใจทำการบ้านก่อนเร็ว
งานเรื่องลูกของหน้าที่อยู่ข้างที่น่ะ
เออ นิดเดียวเองมา ทำให้มันเสร็จมา
แกภาษา แกก็จะได้เสร็จไป
ไปรีบเขียนให้มันเสร็จลูกไป
ลงครับลงก็เป็นเกินขนาด
ได้ ตัว ที่ แล้วก็สองที่จะต่อประชาชนไม่ได้ครับว่า
มันเป็นเรื่องที่เกิด ข้อผิดพลาดจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่หรืออย่างไร หรือว่าเป็นเจตนาของการทุจริตครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมีคำตอบว่าและความจะ แก้ไขเยียวยาหรือจะเป็นการแต่ก็มีคำตอบแต่ไม่ใช่ต่อเรื่อง
เว้ยทั้งหมดเลยแป๊บเดียวเอง
เรื่อง ที่การเป็นกกต จะการ ซึ่งจะเป็นอย่างต่อ และวันนั้นนะครับ ปี57เนี่ย สำนักงานกกตกลางจะ เข้าไม่ได้ คือคนจะติดร้องรั้วโดนใส่กุญแจนะครับคือไม่นั่งศาลากลาง ของภาคใต้ ผมนับว่าจะประมาณสัก10 จังหวัดในภาคใต้เนี่ยผู้ว่ายังเข้าไปทำงานไม่ได้นะครับเพราะไม่ต้องไปทำก็จะทำเข้า เป็นการจัดการเลือกตั้งไปด้วยสามการ การทั่วแบบทั่วประเทศแต่กกตเองก็โดนไล่ล่านะครับ เข้าไปทำงานไม่ได้ เลือกตั้งแบบนี้ต้องแอบไปตามที่ต่างๆไปตามสวนหลังนะต้องใช้ถนนยอม เรื่อยๆมีการ
<laughs>
โพสต์ ยกทางไปเป็นต้นนะครับก็จะเกิดปัญหาคนละแบบกันไม่ได้เป็นปัญหาแบบที่ว่าจัดการแล้วเป็นปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้า แต่พอเลือกตั้งในแต่ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น คือผมมองแบบนี้ครับว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมาจากการทำหน้าที่ของกรรมการตำรวจ ซึ่งมีคนที่เกี่ยวข้องประมาณล้านกว่าคน ถ้าเกิดว่าขณะนี้คือสัก1,500,000 คนครับเนื่องจากว่าหาเป็นง่ายๆว่าหนึ่งหน่วยเนี่ยมีกกตนะครับเลือกตั้ง9 คน ในส่วนของประชาธิปัตย์5 คนก็เป็น14 34 คนนะ หน่วยเลือกตั้งมีอยู่ประมาณสักแสนหน่วยครับแต่ก็ประมาณล้านถึงล้านห้า
ทำไมอะ
ตอนนี้ทำให้คน3 4
แน่ฟังครับได้เหรอ
อ้าวก็ผม
เป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีผู้
ว่าแต่มันจะอยู่กับพี่หมูเติ้ล
บ้า
อบรมที่ดี
หาอยู่
ต้องมีมาตรฐาน
ต้องบอก บอกมาแล้วไม่เห็นมันอยู่แล้ว
เออดีละ
เนี่ยยังรู้สึกว่า
เดือดร้อนคุยอีก
ยัง ไม่
ดีละ
ในของกรรมการเนี่ย
ว่า เดี๋ยวผมเก็บเอง
โดยเป็นที่กระทรวง
เออแม่งยากจริงเนาะ
มีปัญหาเนี่ยก็เป็นแล้วก็เข้า เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนที่
คุย
มีประชาชนไปครับ ที่อ่อนเพราะว่าไม่รู้
เปิดแล้ว
หรืออ่อน
จะให้พ่อดู
ความ ตรงนี้เนี่ย
ไหนเอาการบ้านมาดูก่อนเสร็จหรือยังน่ะ เอามาดูก่อนมา
ระดับร้อยขีดเนี่ย
จะเขียนเลยนะ
เราเห็นภาพ
เขียนเสร็จแล้วเหรอ เก็บสีเก็บของที่หล่นอยู่กับพื้นหน่อย
เนี่ยจะมาวิเคราะห์
ไปให้ดู
ได้ตลอด
เอ้าทำไมไม่ให้พ่อดูอ่ะ
ไปเที่ยวแล้วมันให้ยายดูด้วย
เออเอาให้ยายดูก่อนดิ
เก็บแป๊บนึงหนูดูอันนี้ก่อน วันนี้หนูไม่ได้เอาตังค์มาเฉย
ก็มันยังไงเนี่ยล่าสุดภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับปี2เนี่ยที่ร้อยอ่ะ9,890คะแนน แล้วจู่ๆตอนเช้า ตัวเลขศูนย์หาย แต่คะแนนน้อยลงนะ
ไอ้เติ้ลเติ้ล พรุ่งนี้ใส่เสื้อชมรมกันได้บอกน้องๆนะ
มีลมนะเอาพรุ่งนี้บอกมาเลย
อ่ะ ให้ถือมาด้วย
บอกมาทางเนาะ มีเฟซไปเลย
เวรการ
เออ
หีบการ
แล้ว
หีบ
ปล่อยฟังแบบ
อืม
ฟังมาบอก
เก็บของที่หล่นอยู่กับพื้นได้ลูก
ไม่ขึ้น ข่าวไปที่ไหม นี่แหละเอาไปแค่นี้ของ
ไปดึงออกมา
โอเคครับไปที่เครื่อง
ลงนั่นเองครับ
แต่ที่นี่แหละกูไม่อยู่นี่เป็นปัญหาเนี่ย นี่แหละกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะทำยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณทำเอง
ไม่ได้ แก้กัน ว่าจะดึงใครขึ้นมาแทน เพื่อบัง ไว้ก่อน ก็ต้องหาคน
ด้าเล่นอะไรอ่ะลูก ฮะ ยืนเล่นอะไรนั่นน่ะ อ้าวกล้องดับแล้ว เอ้ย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 หันหลังให้พ่อเหรอ
แต่
เฮ้ย แล้วมันคือกระดาษอะไรอ่ะลูก
กระดาษยังลบไหมคะลบติดสติกเกอร์ ตรงกระดาษ
การบ้านเสร็จแล้วเหรอ
แล้ว นี่นะ
ตรวจหรือยัง ตรวจหรือยังคะ
ตรวจเสร็จแล้วค่ะ
เออ แม่เอาติ๊กเกอร์มาติดนิ้วพ่อหน่อยมา นี่ มา
มันมีอันเดียว
โอ้มีอันเดียว
มันติดมาจาก ขวดน้ำ
เออ เหนื่อยไหมวันนี้ไปโรงเรียนเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เออ
ถ้าไป โรงเรียน อีกแล้ว เดี๋ยวคุณครู
ยังไง
เดี๋ยวคุณครู มา เอา มา เอาขนมให้เด็กๆกินน่ะ เอาขนมให้หนูกิน
ชอบจริงเลยชอบเลยกับขนมอะไรขนมอ่ะ
ยายบอกว่า ให้พ่อซื้อของเล่นให้หนูได้แต่พัดลมไม่ต้องซื้อ
อ้าวเหรอ เอาไว้รอบหน้านะมันสั่งไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เป็นของเล่นนี่แหละ มันก็เป็นของเล่นนี่แหละ ไม่ใช่พัดลมไอ้ตัวใหญ่หรอกตัวเล็กนิดเดียวตัวแค่เนี้ย นี่ไง
ของหนูก็มีของเล่นพัดลมของหนูก็มี แต่ซื้อทำไมล่ะคะ
<laughs> ก็พ่อไม่รู้ไงก็เห็นว่าเออเดี๋ยวจะถึงหน้าร้อนแล้วไง เออได้จะได้แขวน เอาไว้ว่าจะได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือว่าไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย เก็บของไหมลูก เก็บของที่ลงกับพื้นไปเก็บใส่กระเป๋าไว้ไป เก็บมันเรียบร้อยเด้อเดี๋ยวไปเหยียบ ลื่นล้มขึ้นมาแล้วจะได้เจ็บตัวไป
เอามาให้ยายตรวจซิอันไหนที่ยายบอกให้หนูแก้เนี่ย
เออนะเอากลับมาให้ยายตรวจก่อนไป ได้ทำเสร็จจริงไหมนั่นน่ะ
สติกเกอร์มันติดไม่ได้แล้ว
เอากลับบ้านให้ยายก่อนนะ
เรียบร้อยค่ะ
นะตรวจการบ้านซะเด้อ15 นาทีแล้วลูก เครื่องร้อนแล้ว เดี๋ยวพ่อโทรหาใหม่เด้อแค่นี้เด้อ <laughs> พ่อให้ทำการบ้านก็ได้ครับพ่อเดี๋ยวแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ คุยนานแล้วครับพ่อสวัสดีครับ
อืม